ของอาจารย์ค่ะหนูปริ้นมาดูเลยที่อาจารย์บอกว่าต้องดูนะดูนะหนูว่าท่องเลย
ไหม อ่ะอันนี้หน้าสี่สิบสี่นะคะสี่สิบสี่นะคะข้อแรกนะคะก็เส้นบุญเก่าก็อยู่ตรงนี้ค่ะเส้นบุญเก่าเห็นไหมคะ
อืม
อืมเนี่ยเส้นบุญเก่าก็จะอยู่ตรงนี้นะคะใครที่มีเส้นบุญเก่าแล้วไม่ชอบทำบุญก็แปลว่าคนนั้นน่ะมีบุญเก่าเองแต่บางคนน่ะไม่มีบุญเก่าแต่เป็นคนชอบทำบุญก็ตีได้สองอย่างว่า
อืม อืม
เฮ้ยเนี่ยคนชอบทำบุญนะคะเส้นนี้ก็จะขึ้นชัดเจนนะคะจิตใจบุญกุศลชอบเข้าวัดเข้าวาก็มีเส้นนี้นะคะแต่ฉันบอกว่าเอ้ยไม่เคยเข้าวัดทำบุญเลยแต่มีเส้นบุญเก่าก็แปลเป็นมีบุญเก่านะคะคนมีบุญเก่าต้องคิดดีๆนะ
อืม อืม
ถ้าคิดไม่ดีนะกรรมเก่าก็มานะคะ <laughs> มีบุญก็มีกรรมเก่ามาด้วยนะคะพกติดตัวมาเลยนะคะอ่าเส้นที่ไม่เข้าใจอีกก็เส้นที่สองนะคะเส้นสองเส้นคุ้มครองค่ะเส้นคุ้มครองก็เป็นเส้นนี้ค่ะที่วิ่งตรงนี้ค่ะวิ่งใกล้ๆกับเส้นชีวิตเนี่ยข้างๆเส้นชีวิต
อืม
นะคะเส้นคุ้มครองเห็นไหมคะบางคนเนี่ยไปที่ไหนก็มีคนช่วยเหลือตกรถตกลามีคนช่วยก็จะมีเส้นคุ้มครองนะคะอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะหนูก็มีเนี่ยค่ะ
ของหนูไม่มี
เนี่ย
อืม
มีอยู่นะจ๊ะถึงนิด
ครูคะไอ้เส้นเนี้ยคือเส้นอะไรคะเนี่ย
นี่เส้นชีวิตเราจ้า
อ๋อนี่เส้นชีวิตเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
อันนี้เส้นคู่ที่บอกไงคะ
ใจหนูนึกว่าตรงเนี้ยคือเส้นชีวิตอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เส้นชีวิตเรานะคะนี่เส้นคู่ครองของเรา
อ๋อ
เพราะมันเส้นอันนี้ทำไมถึงบอกเป็นเส้นคู่ครองบอกก่อนนะคะ อันเนี้ยไม่ใช่เส้นอุปถัมภ์นะ เพราะว่าอะไรมันไปติดกับเส้นชีวิต มันเลยกลายเป็นเส้นคู่คู่ครองที่เราต้องดูแลถูกไหมถ้าเรามีคู่อ่ะจะกี่คนหรือตอนนี้ถ้าเราจะมีอีกเราก็ต้องดูแลเขาอีกนะคะเราเป็นผู้นำอ่ะเอาง่ายๆนะคะเราเป็นผู้นำนะคะเส้นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วถ้าเส้นอุปถัมภ์จะเป็นอย่างนี้ค่ะแยกออกมาจากกันแต่ตอนตอนจะทำเนี่ยจะครูจะทำให้เป็นเส้นอุปถัมภ์แบบนี้
อืม อืม
แยกออกมาจากเส้นนี้ค่ะ
อืม
เพื่อให้มีคนมาช่วยเหลือเราไม่ใช่มีสามีนะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนช่วยเหลือเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้วิญญาณก็ได้นะคะเป็นอะไรที่มาคุ้มครองเราดูแลเราหรือจะเป็นคนก็ได้นะคะมันก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ
อืม อืม
เห็นไหมคะ
อืม
เนี่ยเส้นนี้ค่ะอย่างนี้นะ
มันต้องแยกออกมา
เอาแยกออกจากกันอย่างนี้นะคะเส้นคุ้มครอง
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
อืม อ่ะอันไหนไม่เข้าใจเส้นเฉียงตกจากนิ้วก้อยก็คือนี่ค่ะ นิ้วก้อยเป็นนิ้วธุรกิจถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วเรามีเส้นที่ตกจากเนินนิ้วก้อยอย่างนี้เหมือนที่ที่พี่เล่าตั้งแต่แรกแล้วว่าบางคนทำเส้นลายมือแบบไม่คิดเลยนะอยู่ดีก็ลากไปเลย
อืม อืม
นะคะลากสามเส้นจ้าเห็นในอินเทอร์เน็ตเนอะ มีสามเส้นเอาบ้างจ้าเป็นยังไง
อืมอืมอืม ตกเลย
ธุรกิจเจ๊ง นะคะเราก็ต้องอย่าทำให้เขาตกล่องทำให้เขาอยู่ในเนินที่สมบูรณ์นะคะเออเราต้องอยู่ในเนินนี้นะคะอันนี้ก็ต้องไม่ตกล่องนะคะเห็นปะ
อืม
ต้องอยู่ในเนินนะเนินธุรกิจ
อืมก็ต้องแยกไปที่ธุรกิจการเงิน
นะต้องใช่ถูกต้องอ่ะ
ไม่ใช่มาตกอย่างนี้
ใช่แต่ตอนนี้คือเห็นเยอะมากเลยในเน็ตนะที่เขาสักกันอ่ะคือสักแบบไม่ได้เรียน
อืม อืม
นะคะดูอินเทอร์เน็ตอ่ะเมื่อกี้น้องยังเพิ่งพูดให้ฟังเลยว่าไปปริ้นเอกสารในอินเทอร์เน็ตมาเล่มเริ่มเลยนะอย่าเอามาโชว์ให้เอ๋แล้วก็แบ่งปันให้เอ๋ด้วยนะ <laughs> นะคะก็คือ ดูมาแล้วก็ทำนะคะ อันที่จริงนะดูมาไม่ทำเท่าไหร่นะคะนี่นี่มาดูดิน้องแอมมานี่ นี่คนนี้จะเป็นหุ่นนะคะ คนนี้จะเป็นหุ่นให้ทำนะคะแถมยอมด้วยนะใช่ไหมมีความมั่นใจจะให้ทำในมือของตัวเองเลยนะปริ้นจากอินเทอร์เน็ตมานะดีนะที่พี่เขาบอกว่าไงฉันขออยากแบบทำแล้วก็เธอแบบไม่ผิดพลาดดีกว่าเนอะก็เลยมาเรียนนะคะ
ใช่ กลัวกลัวทำให้ชีวิตคนอื่น
นี่คนนี้ไปได้เอกสารในอินเทอร์เน็ตมาเล่มมาเริ่มเลยคนนี้ก็ยอมด้วยจ้ะ
แย่
<laughs> นะคะ นะคะโอเคมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยถ้ามีเส้นอย่างนี้ทำไม่ได้นะคะ อืม